สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตามนะครับผมเดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะครับผมด้านหลังนะครับ ครับ เครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตามนะครับ อ่ามีสี่แถวกับหกแถวกับหกแถวนะครับ เป็นขากระทู้นะครับผม อ่ามาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นสี่แถว ขากระทู้นะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ ตัวนี้ประมาณสามสิบเซนนะครับ ขาก็ขามันนี่สามารถเลื่อนปรับได้นิดหน่อยนะครับ นะครับ สามสิบเซนนะครับ ขาสามารถเลื่อนปรับได้นิดหน่อยนะครับ ขากระทู้นะครับ นี่ด้านในถังข้าวนะครับ จานด้านในนี่เจาะมาสี่รูนะครับ ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ผมลงเป็นหลุมเป็นกอ ห่างประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนประมาณนี้นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ แล้วแต่รอบการเดินนะครับ ผมนี่นี่คือด้านหลังนะครับ นี่ก็เป็นขากบนะครับ ขากบ นี่ครับสปริงตึงๆเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ นี่เบรก มีที่ปล่อยข้าวเลยนะครับย้อนแสงหน่อยๆนี่เป็นที่ปล่อยข้าวนะครับ ตรงนี้ หมุนตรงนี้ออกแล้วก็ดึงนี้ขึ้นนะครับ หนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับ ตัวนี้กงจักรก็ได้เสริมเหล็กมาด้วยนะครับ แต่ก่อนมันจะไม่มีเหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้เสริมมาให้มันแน่นหนาให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ นี่ครับเหล็กตัวนี้นะครับ มันจะได้ไม่หักนะครับ สี่แถว ขากระทู้นะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ครับถังข้าวประมาณสิบกิโลนะครับ ต่อถังนะครับ ถังละประมาณสิบกิโลนะครับ ต่อถัง อ่าส่วนหกแถวนะครับหกแถวนี่หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบระหว่างห่างของขา อยู่ที่เอ่อยี่สิบห้าเซนนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับผม นี่ครับ ประมาณ เอาแนววัดมาวัดความสูงไงมันจักเส้นครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะวัดความสูงจากพื้นนะครับ ไม่ใช่ปะ เห็นปะ ป้ายไว้ใช่ปะ วัดไงความสูงจากพื้นนะ อ่า นี่ครับ ถึงคานก็ประมาณสัก สามสิบห้าเซนได้นะครับสามสิบห้า ถึงนี่นะครับ จากพื้นนะครับถึงขานี่ สักสามสิบห้าเซนได้นะครับเท่ากันนะครับ สามสิบห้าเซนนะครับสี่แถวหกแถวนะครับ อ่าต้องมาอันนี้วัดแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอเหมือนกันครับห่างประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับ แต่ว่าจานจะเจาะมา หลายรูกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นสเตอร์ใหญ่นะครับสเตอร์ใหญ่นะครับข้าวนี่ลง ลงจะห่างกว่าเดิมนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นเบรกเหมือนกันนะครับเบรก ตัวนี้ก็เป็นที่ปล่อยข้าวนะครับตัวนี้ ที่ปล่อยข้าวนะครับดึงข้าวออกได้นะครับ ส่วนราคาหกแถวนี้ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ทางร้านนี่จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเลยนะครับทางไปรษณีย์นะครับผม ค่าจัดส่งก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ภาคนะครับประมาณนี้ครับ ครับสี่แถวราคา เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หกแถวราคา แปดพันห้าร้อย นะครับผม จัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็นี่นะครับประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ ทางร้านส่งได้ทั่วไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ